ส่วนตัวโคตรชอบกินบัวลอยแล้วที่เนี้ยคือบัวลอยที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมา น่ากินมาก ที่นี่แบบตับหมกอร่อยมาก ถ้าชอบกินตับคือแนะนำคือข้นเวอร์แกลองซูมน้ำดูดิ มันอร่อยมาก เราก็ไม่เคยแบบมาอยุธยาเราแบบได้วิวอะไรแบบนี้เลยอะเพราะว่าไม่เคยมาที่นี่ แต่ feeling ดีมากค่ะว้าวสวยงาม มะม่วงตก ถ้าเมื่อกี้โดนหัวก็คือแบบ สลบได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปอยุธยากันค่ะ พาเพื่อนไป one day trip เพื่อนข้างหลัง เพื่อนเพิ่งมาจากฝรั่งเศส แต่ว่าเจอกันที่จีนนะ
My name is Corinne.
My name is Kevin.
ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงอยุธยาเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือร้านขนมหม้อแกงแม่ยายค่ะ คือส่วนตัวโคตรชอบกินบัวลอยแล้วที่เนี้ยคือบัวลอยที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมา แล้วไอ้นี่ก็คือคนต่างชาติที่หน้าเหมือนคนไทยที่สุดแล้วก็ชอบกินขนมไทยด้วย แกคือความสีมันอะคือมันน่ารักเว้ยแบบสี feel แบบอัญชันนิดนึง เลิศ เดี๋ยวที่เนี้ยคือเหมือนกับพอเวลาเราเลือกจากตรงนี้ใช่ปะเอาไปให้พี่เขาแล้วพี่เขาก็เอาไปอุ่นให้แล้วก็ใส่ถ้วยให้ได้ ก็คือนั่งกินในร้านได้那个对，然后那个是鸡蛋，哎，聪明哦，有照片。 <laughs> ตอนนี้ก็คือสั่งประมาณแบบ10อย่าง
ใช่ไหมพี่
ถ่ายหมด กินไม่น่าหมด ตอนนี้นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ น่ากินมาก ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ
อันที่สองคือบัวลอย
บัวลอย
บัวลอย ขนมโค
ขนมโค
ขนมโค ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้คือข้าวเหนียว
嗯，
ข้าวเหนียว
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 ถั่วดำ
ถั่วดำ
ได้อยู่นะ โอเค งั้นกินเลย ไม่ให้พูดแล้ว对不错，味道
有点甜，有点咸。
有一点หวานนิดนึง เค็มๆ แล้วก็หอม ชอบไหม
ชอบไหม
<laughs> ชอบ อร่อยแหละ怎么样还好บอกว่า โอเค แต่ว่าแบบหวาน แต่ว่าขนมไทยปกติมันจะแบบแอบหวานกว่าขนมที่แบบต่างประเทศนิดนึงใช่ไหม
这个很特别，
对吧？
有点 smoky 的。
然后这个 smoky 是那个蜡烛的 smoke
哦，
เพื่อนถามว่าแบบอันนี้แบบรู้สึกว่ารสชาติมันแบบ special มาก
Super special，
好这
เพราะว่ามันมีกลิ่นเทียน
没有
แบบต่างประเทศไม่มีไงเอาแบบเทียนมาทำอะไรเงี้ยแล้วอันเนี้ยมันแบบน้ำกะทิน่าจะแบบไปอบควันเทียน อันนี้แบบ special นิดนึง อันนี้เดี๋ยวเราลองกินขนมโคนะคะ ขนมโคในนี้มันเป็นแบบ อันนี้ไส้มะพร้าว หวานเจี๊ยบอร่อย ดี เลิศแต่ยังหลายคนอร่อยมาก
是อร่อย
จุยอร่อย
อะไร 是
อร่อยอร่อยซื่อ好吃好吃อร่อยเร็ว
Two อร่อย
อันที่สอง อันนี้ <laughs> อร่อย เป็นบัวลอย
And three อร่อย this.
แล้วอันนี้ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย
แต่คารินชอบอันนี้สุดนะคารินจุ้ยสีฟ้า 这个对吧อันนี้อร่อย
อร่อยอร่อย favorite best.
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือต่อ มาถึงร้านแล้วชื่อร้านกินเตี๋ยวเรือปะล่ะคือร้านนี้อร่อยจริงนะ จริง ๆ คือคนเขาเยอะมากแต่ว่าอันนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลากินข้าวแล้วอะ แต่ว่าที่นี่แบบตับหมกอร่อยมาก ถ้าชอบกินตับคือ แนะนำรสชาติโคตรเข้มข้นเดี๋ยวแบบมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง คือร้านนี้อะเอาจริงคือแบบน้ำคือโคตรเข้มข้นนะ คือข้นเวอร์แกลองซูมน้ำดูดิ มันอร่อยมากแล้วคือจริงๆอะมันต้องใส่พริกเพิ่มนิดนึง แล้วเด็ดเวอร์ ตับหมกที่นี่คือกรอบสุดกินให้ดู
好了，
แบบ
好了，好了，好了，
โอ้ 辣辣辣。
热，但是很好吃。
但是很好吃对吧？
Later.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เนี่ยค่ะเอาจริงๆไม่เคยมาดูตรงนี้เลยอะเดี๋ยวพาไปชมกันวอไลท์กันวอไลท์ เอาจริงๆคือแบบสวยมาก แล้ววันนี้คืออากาศคือโคตรดีนะ แต่ว่า ติดร้อนไปนิดค่ะ ที่นี่ก็คนไทยเข้าฟรีนะคะ ต่างชาติ 20 บาท โอ้สวยมากนะคะ เมื่อกี้ถามเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าอยากขึ้นข้างบน แต่เราเป็นคนขี้เกียจมาก แต่ก็ต้องขึ้นนะคะเพราะพาเพื่อนมา เล่มา ใครซื้อเล่เลยมา 还好但是我累了เหนื่อยมากตอนนี้นะคะ ก็พาเพื่อนมาโยนเหรียญนะคะ โอเคเหรียญตกลงได้แล้ว เป็นการขอพรแบบนึง เราก็ไม่เคยแบบมาอยุธยาเราแบบได้วิวอะไรแบบนี้เลยอะเพราะว่าไม่เคยมาที่นี่ แต่ feeling ดีมากค่ะว้าวสวยงาม มะม่วงตก ถ้าเมื่อกี้โดนหัวก็คือแบบ เลยเควิน要不要吃มะม่วงฟรีนะคะวันนี้ ตกใจเลย ถ้าตกลงมาอีกลูกก็คือ สลบได้นะคะ
Later.
อันนี้คือโรตีสายไหมแม่ป้อมนะคะ คือมันจะเป็นร้านที่แบบ ไวรัลและโซเชียล สุดๆเลยอะ มันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นไซส์ใหญ่ หนึ่งอัน แล้วก็เอาไซส์เล็กสองอันค่ะ อันนี้คือโรตีกรอบที่แบบใส่หมูค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้ด้วยแล้วกันค่ะ เอาสามอันค่ะ
ได้
คือครั้งที่แล้วมาเว้ยคือพี่เขาอะคือกวนแป้งตรงนี้ให้ดูเลยนะว่าทำยังไง แต่ว่าวันเนี้ยน่าจะเลยเวลาไปแล้ว เพราะว่ามาถึงค่อนข้างช้ามากตอนนี้เกือบบ่าย 3 โมงแล้ว ถือว่าโชคดีค่ะ เพื่อนโชคดีมีบุญนะคะ
ถ้าพี่ไม่บอกผมไม่รู้นะว่ามันคือร้านขายขนมอ่ะ
จริงพี่ก็ไม่รู้แต่ว่าคือมันพอดีว่าแบบ คราวที่เรามาแล้วรอบหนึ่งไง แต่อามเอ้ยร้อนจนแบบวันนี้น่าจะแบบ feel แบบอยู่ในเตาเผาอะไรเงี้ยตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปร้านซายามะนะคะเจอกันที่ร้านค่ะแต่ว่าพี่ว่าพี่น่าจะมาผิดทางอยู่แล้วอะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านซายามะนะคะ วิวฝั่งตรงข้ามเขานะจะเป็นแบบวิวแม่น้ำ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูนิดนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปสั่งกาแฟกันค่ะไปตรงนี้นะคะก็จะเป็น feel แบบนั่งข้างนอกแล้วก็อยู่ตรงข้ามวัด feel คือดีมากนะคะ เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งแล้วก็จะไปสั่งกาแฟกัน คือแบบปกติมาจะชอบกิน vanilla cream cold brew ใช่ปะแต่ว่าวันเนี้ยสายเกินไปแล้วอะคือไม่งั้นคืนนี้เราจะไม่ได้นอนไม่ได้ทำอะไรกันทั้งนั้นนะคะเพราะวันนี้ให้เพื่อนจ่ายเงินให้ละเพราะว่า ไม่ไหวละเงินหมด เมื่อกี้เพื่อนบอกว่า จะให้ออกไปนั่งข้างนอกแต่ว่าไม่ไหวแล้วจริงๆอยู่ข้างในดีกว่า และกาแฟที่เราสั่งนะคะ ก็มาแล้ว อันนี้จะเป็นยูสุโซดาค่ะ มีเอสเปรสโซ่1ช็อตนะคะ แบบร้อนแล้วก็ เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ แล้วก็เป็นซายามะ Thai tea ค่ะ อันนี้ก็เพื่อนสั่งไว้ เดี๋ยวลองกินกันดูเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินยูสุโซดานะคะ ที่เราบอกว่ากาแฟที่เป็น cold brew คือดีมากนะ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะดีเพราะว่ากาแฟไม่ไหวแล้วจะไม่ย่างเคฟ
嗯，很好喝。
很好喝นะคะ很好喝 <laughs> 装แล้วก็หันมาดูหน้าคนกินนะคะ
要吗？
โอ้ยเอาเลย <laughs> เฮ้ย อันนี้มีกลิ่นสับปะรดด้วย เป็นเหมือนยูสุเฮ้ยหรือว่าพี่เข้าใจผิดวะ มันคล้ายๆสับปะรดเลยอะแต่มันเป็นยูสุนะที่สั่งมา คือตอนนี้หน้าเราค่อนข้างแบบสามารถเอาไปทอดไข่ดาวได้จริงๆ มันแผลบนะคะ เดี๋ยวจะไปคุยเล่นกับเพื่อนแหละ รีวิวในร้านนี้จบเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะกลับบ้านแล้ว ก็คือว่า เหนื่อยมากหมดแรงอะวันนี้อากาศร้อนเวอร์ เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็วันนี้สนุกแหละเพื่อนดูน่าสนุกมากเห็นปะโอเคละทุกคนตอนนี้คือซีดมากเพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย